ด้านพลตรีณฤทธิ์ถาวรวงศ์รองแม่ทัพภาคที่สามตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนบนถนนคลองเลียบคลองชลประทานด้านหน้าศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนงานภาคสามตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตามนโยบายของกองทัพบกซึ่งบริเวณนี้เป็นเส้นทางเชื่อมต่อกันระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอแม่ริมที่มีแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่มากมายจึงเป็นเส้นทางที่มีผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนมาก ทั้งนี้เป็นการบูรณาการระหว่างมณฑลทหารบกที่สามสิบสามโรงพยาบาลค่ายกาวิละตำรวจภูธรแม่ริมองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วและเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ มีทั้งการให้บริการน้ำดื่มกาแฟผ้าเย็นรวมถึงการให้คำแนะนำเกี่ยวกับเส้นทางการจราจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รองแม่ทัพภาคที่สามเน้นย้ำกำลังพลให้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อไปพักผ่อนและเฉลิมฉลองกับครอบครัวอย่างปลอดภัย ในโอกาสนี้ยังได้มอบน้ำดื่มเครื่องดื่มชูกำลังบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานด้วย